หูฟังที่แยกเสียงดีในระดับ S-Tier เอามาเล่น PUBG จะรอดหรือจะร่วง ซึ่งผมก็ไปเจอ tier list นี้มาครับ ก็คือ WALLHACK ของ Fed Review แล้วผมก็ได้เจอหูฟังตัวหนึ่งก็คือ FiiO เอฟ เอ สิบเก้า ที่ได้ tier list ก็คือระดับ S เลย ซึ่งบ่งบอกว่าหูฟังตัวเนี้ยมีเทคนิคในการแยกเสียงที่ดีมากครับ คือดีมากจริงๆครับในการแยกเสียง แต่เท่าที่ผมลองมา หนึ่ง เดือนแล้ว มันก็ยังมีจุดที่ยังเป็นข้อเสียของเจ้าตัวนี้อยู่ ถึงแม้ว่าเจ้าตัวเนี้ยจะแยกเสียงดีมาก ขนาดที่ผมให้คำว่าดีมากที่สุดเลยก็ได้ ซึ่งมาดูที่ตัวหูฟังกันก่อนครับว่าตัวหูฟังอ่ะออกแบบมาเป็นยังไง ซึ่งตัวหูฟังอ่ะตัวเนี้ยได้ชื่อว่าเป็นตัวเรือธงของทาง FiiO เลยก็ว่าได้ครับ ทาง FiiO อ่ะใส่ driver มาให้ทั้งหมด สิบ ตัวครับ แต่เป็น driver บี เอ ทั้งหมดเลย ในตัวเนี้ยมี driver บี เอ สิบ ตัวรวมอยู่ในหูฟังตัวนี้ ซึ่งผมมองว่ามันทำให้ตัวหูฟังอ่ะแยกเสียงได้ดี แล้วก็มิติอะไรอ่ะต่างๆรอบตัวคือชัดมาก คือศัตรูไปซ้ายก็รู้ซ้าย ศัตรูไปขวาก็รู้ขวา ซึ่งในระดับที่อยู่ในบ้านเดียวกัน คือตัวเนี้ยคือกิน กินแบบกินหูฟังตัวอื่นที่ผมเคยใช้มาเลย แต่ถ้ามันขยับจุดที่ควรได้ยินเสียงจากระยะใกล้อะไปเป็นกลางหรือระยะไกลอะอาจจะทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรครับสำหรับหูฟังตัวนี้ ถ้าให้เทียบกันในระยะที่ควรได้ยินอ่ะก็จะเป็นระยะ สองถึงสาม บ้านครับ แต่ถ้าเป็นบ้านที่สี่ก็คือจะได้ยินเพียงแบบนิดเดียวแหละ คือจะได้ยินแบบแวบๆเข้ามาครับ แต่ไม่ใช่มันไม่ได้ยินเลยนะครับ มันได้ยิน
เวลาเปลี่ยนเวลามึงเปลี่ยนแม็กอะ
ฟิวซ้ายซ้ายซ้าย น็อกน็อกน็อก
ดูหู
เอาซ้ายก่อนดีกว่าฟิวไป
เออดูดิตามข้อของ เนี่ยเวลามึงเปลี่ยนแม็กอะปื้มมึงเปลี่ยนได้ปะพอมันใส่เอ้ย
เฮ้ยตรงนี้ เฮ้ยน็อกอีกตัว
หน้าต่างเหรอ
น็อกตรงนู้นอ่ะ เนี่ยหลัง
บ้านฝั่งซ้ายอะ
เนี่ยฟิวบ้านเนี่ย
เออ
แต่ฝั่งเราน่าจะมีอยู่นะ เฮ้ยฟิว
สวย
ตรงนี้ตรงนี้
เออเห็นแล้ว บ้านเหลืองมีไว้อ่ะ
เฮ้ยไม่ตายวะ หัวแตกเลยอ่ะ
บ้านนี้มีนิกระวัง อยู่ในบ้านมึงเหรอเนี่ย
เนี่ยเหรอ
เออ
ฟังเสียงขยับดีๆนะครับ
หมดหมด
โอ้โห
เชี่ยหลัง หายละ
ยิงเสี่ยว
เออ เล่นก่อนก็ได้หรอ พวกเหี้ยนั่นน่ากำลังจะกำลังมา เฮ้ย
ข้างหน้าเลยนิกเจอเลย กูกลัวที่โกดังดันมาว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
สวย
ไอ้เหี้ยเนี่ยแหละ ไม่จริง
ที่นี้หมดแล้วเดือด ที่กระดาษ
กูทำเหี้ยอะไรของกูเนี่ย
เฮ้ยอ๋องเนียนแต่นองแป๊บเดียวสิบวิปุ๊บเกิด
เพื่อนมันอยู่ไหนวะ น่าจะไปจอดบ้านนาปะ
ไม่มีใครไม่ยิง ไม่มายิงเรา เฮ้ยดูผมทวิตนี่หว่าตรงเนี้ย
เออเหี้ยแม่งเล่นตั้งแต่ PUBG เปิดแรกๆอะ หนุ่มทวิตเตอร์ เขาเรียกว่าหนุ่มนาวีเว้ยเมื่อก่อน
เคลียร์ไม้ได้ปะมาดิ
ไปไป
จอดจอดจอด
ก่อนนะ
มาดิ
น็อก กูปั๊มยา เฮ้ยกูเล่นเลยกูเล่นเลย กูตีโซนไป
หลังรถ ที่เฮ้ยเน็ตมา โอ้โหโดนเน็ตเลยที่
มามามา
มันโดนเน็ตเต็มๆเลยนะรถบังรถรับหมดเลย
damage เข้ารถเหรอ
อืม
กูเนี่ย damage เข้ากูเนี่ย
ตัวระเบิดเหรอ เฮีย เก็บยา อ่ะ เฮ้ยมีรถมาอีก ทางเดียวกันเลย ตรงนี้ตรงนี้
ล็อกหนึ่ง หลังรถหลังรถ ตัดยาง
อ้าว
หมดปะไม่หมด
ยังยังยัง หมดป่ะ
หมดมันมันกูว่าหมดนะ
มันซ้ำมันน็อกหนึ่งเหรอแล้วก็ซ้ำ
ไม่รถใคร
รถกู
ตอนตี เฮ้ยอ๋องวิ่งโล่งๆเลยเนี่ย
เห็นปะ
ในสโมกเลยเพื่อน
ต้นไม้ ต้นนั้นออกเออข้างล่าง
สโมกเนี่ย
ขวามึง ขวาขวา
ต้นต้นไม้เนี่ย
ทางไหนแล้ววะ
อยู่แถวรถอ่ะใช่ไหม
หลังรถหลังรถ เจ็บแล้วเจ็บแล้ว สองตัวว่ะออง เฮีย หมดยัง
สแปมสแปมแฟลชเลย สแปมอีก ที่รถมันขับได้
หมดแล้วใช่ป่ะออง อะไรตอนเลย
วงแค่ ลูฟี่เล่นอยู่ปะเนี่ย
วอร์มอยู่
วันนี้เล็กกี่กิโล
หมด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 
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยหลังมาอีกแป๊บนึงนะปื้ม
ตรงไหน
ล็อกตัว ผมโดนล้าล่างเนินมา
เจอเจอ
ขอสรุปเลยนะครับ หลังจากที่ใช้มา บี เอ สิบ ตัว ให้รายละเอียดเสียงในระยะไกล หนึ่งถึงสอง บ้าน แม่นแบบแม่นมาก คือศัตรูขยับไปทางไหน ขยับนิดนึงคือรู้จุดเลย แต่ถ้าไกลกว่านั้นล่ะ สามบ้านขึ้นไป คุณจะได้ยินเสียงเพียงแวบๆละ คือคุณรู้ว่ามันมี แต่แบบคุณไม่ได้แบบชัดเจนว่าแบบ เฮ้ย มันมีนะ แต่มันขยับอยู่ข้างบนซ้ายขวาอะไรเงี้ย คุณจะไม่มีจุดนั้น ซึ่งก็ลอง ลองดูนะครับว่ามันเหมาะสำหรับคุณไหม สำหรับหูฟังตัวนี้ ความสามารถของมันคือสิ่งที่คุณขาดไหม นั่นแหละคือคำตอบที่คุณจะเลือกใช้หูฟังตัวนี้ครับ ครับแล้วก็สุดท้ายนะครับสำหรับใครที่อยากสนับสนุนผมง่ายๆนะครับแค่กดลิงก์ Shopee ด้านล่างก่อนสั่งซื้อสินค้า คุณไม่ต้องจ่ายเพิ่มครับ แต่ช่วยให้ผมได้มีรายได้เล็กๆน้อยๆนะครับ Pro playerเขาใช้อะไรกัน ขอบพระคุณมากๆครับสำหรับการรับชม ขอบพระคุณจริงๆครับ